เจริญสัมมาทิฏฐิวิถี สิ่งที่อยากจะทำให้มันเป็นไปให้มันปรากฏขึ้นที่สุดในชาตินี้ก็คือ อยากจะทำให้ระบบเงินตราไม่มีการแปดเปื้อนกิเลสทั้งหลาย ให้ระบบเงินตราเป็นระบบที่มีคุณธรรมค้ำจุนค่าเงิน คุณธรรมค้ำค่าเงินแทนทองคำที่มากที่ทองคำแบกรับภาระมากจนเกินไป ถ้าหากว่าเงินตรามีคุณธรรมค้ำค่าเงิน ปัญหาต่างๆทั้งหลายที่มีมาในโลกนี้ เกี่ยวกับเรื่องความยากดีมีจนทั้งหลายก็จะหมดไป เพราะว่าระบบคุณธรรมค้ำค่าเงินนั้น มีมหาปณิธานเป็นแกนหลักใหญ่ ในการที่จะปลดเปลื้องความมืดบอด ความไม่ดีงามทั้งหลายของสังคม ของจากการใช้เงินใช้ทองทั้งหลาย ดังนั้นสิ่งที่เป็นกิจ เป็นธุระที่เป็นกิจที่ข้าผู้กล่าวนี้ นายภัทรพลทาพันธ์นี้ อยากจะทำก็คืออยากจะทำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด เพราะว่าการที่เงินทองทั้งหลายแปดเปื้อนด้วยความไร้คุณธรรมทำให้เกิดปัญหาทุกอย่างทุกสถานทุกประการขึ้นมาในโลกนี้ จึงอยากที่จะทำธุระที่เป็นกิจตรงนี้ให้เกิดขึ้น ด้วยสูตรเครดิตคุณธรรมค้ำค่าเงิน อันเป็นระบบเงินตราในระบบเศรษฐศาสตร์ยุคใหม่ของจากปัจจุบันที่สมควรที่จะเกิดขึ้นได้แล้ว ดังนั้นถ้าใครสนใจที่จะร่วมงานร่วมเงินร่วมทำความดีในเรื่องด้านนี้ ร่วมผลักดันด้านนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ติดต่อกลับมาได้เลย ต่อไปเราจะได้พูดจาพูดคุยหารือ เพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ ด้วยกันได้ ในวิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมณีมะมะ พุทธัสสะสวาโหม เพ็งเพ็งพาพา และหาหาลือลือ สาธุ พุทธธัมโม อนุตตโร สรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา